วิธีการ สร้าง Microsoft Teams นะครับ อาจารย์เข้าไปที่ Course ขั้นแรกนะครับ อาจารย์ต้องเลื่อนลงไปที่ Setting นะครับ ด้านล่างสุด แล้วก็ไปที่ Integration นะครับ ในแท็บ Integration ด้านบน แล้วก็จะมีตัว Microsoft Sync อยู่ครับ อาจารย์ก็เปิดสถานะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ครั้งแรกที่ทำนะครับ อาจารย์ก็สามารถกด Sync Now นะครับ เพื่อเร่งให้มีการ Sync แล้วก็สร้างตัว Microsoft Teams เนี่ยให้เร็วขึ้นได้ โอเคครับ ก็ทีนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ในตัว Microsoft Teams นะครับ ก็อาจารย์ไปเปิดดูนะครับ อาจารย์ก็น่าจะเห็นเป็นทีมใหม่นะครับ ที่ปรากฏขึ้นมาเป็นน่าจะชื่อตรงกับวิชานะครับของอาจารย์ แล้วก็จะ sync นะครับรายชื่อของนักศึกษาจาก People นะครับในนี้ นะครับ ไปใส่ในตัว Microsoft Teams นั้น ซึ่งตัวระบบจะ sync อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับ อาจารย์เพิ่มใครหรือลบใครออกจากคอร์สใน Canvas ก็จะไปปรากฏในตัว Microsoft Teams ด้วย โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ คิดว่าต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าที่เขาจะ create เสร็จ ถ้าเสร็จนะครับ ก็จะเห็นเป็นไอคอนนะครับ ปรากฏขึ้นมาเป็นชื่อเนี่ยตามนี้เลยครับ อาจารย์ก็จะเห็นว่ามีตัว Microsoft Teams นะครับของวิชาปรากฏขึ้นแล้ว อาจารย์ก็คลิกนะครับ แล้วเขาก็จะไปเปิดตัว Microsoft Teams นะครับของอาจารย์ ก็กลุ่มนี้น่าจะอยู่ด้านล่างสุดนะครับน้องก็เป็นกลุ่มที่ชื่อว่า ชื่อตรงนะครับตามวิชาของอาจารย์ ทีนี้ขั้นตอนที่อาจารย์ต้องทำนะครับ ก็คือกด Activate ครับ เพื่อที่จะนำเข้ารายชื่อเด็กเข้าไป อันนี้ต้องทำครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ Activate โอเค พอกด Active เรียบร้อยครับ ก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานได้เลยครับ